สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ผู้จัดการดาราสุดโหดกัน เย่ๆไปดูกันเลย โอ้ย เหนื่อยนะเนี่ย วินมอไซค์คันเมื่อกี้ก็อะไรก็ไม่รู้ มาส่งฉันแค่นี้ โอ้ยแล้วบ้านนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะเนี่ย เดินไปตั้งไกล โอ้ แล้วดูขับรถก็โคตรเร็วเลย ดูทรงผมฉันตอนนี้สิกระเซาะกระเซิงหมดแล้วเนี่ย อืมดูสภาพ โอ้ อุตส่าห์ทำผมมาตั้งแต่เช้าผมเสียหมดแล้วเนี่ย ไม่น่านั่งวินมอไซค์เดี๋ยวน่าจะนั่งแท็กซี่ไป เว้ยแต่ก็ช่างเหอะไหนๆมันก็มาแล้ว ยังไงก็ไปสภาพนี้แหละ นี่ไงถึงพอดีเลย บ่นไปแป๊บเดียวก็ถึงอ่ะ อุ้ยรถนี่ขับให้มันเร็วๆนี่มันก็เนี่ยรีบอยู่ โอ้ย นี่แล้วโทรก็ไม่รับนะ จีนี่เข้าโอ๊ตเนี่ยโทรก็ไม่รับเลยอะ บ้านล็อกไหมเนี่ยบ้านไม่ล็อก เอ้ยเข้าโอ๊ตอาบน้ำอยู่ปะเนี่ยอยู่ไหน อยู่นี่ เอ้ยทำไมยังใส่ชุดนอนอยู่อีกอะอ้าวทำไมอะไปเปลี่ยนชุดได้แล้วเนี่ยจะไปถ่ายงานไหมล่ะ งานงานอะไรโอ้โหก็งานโฆษณายาสีฟันนะ นี่เป็นดาราบ้าดาราบออะไรไม่ไม่ดูงานตารางงานตัวเองเลยอะ โอ้โหด่าซะขนาดนี้ เอ้ยคือผมไม่ได้ลืมคือลูกค้าเขาบอกว่าจะถ่ายตอนบ่ายไม่ใช่เหรอนี่มันเพิ่งสิบโมงเองนะอือหือแล้วกว่าจะเตรียมตัวเตรียมนู่นเตรียมนี่เนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่แล้วไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ เออเออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบเดี๋ยวไปอาบใจเย็นๆนะใจเย็นๆยืนรอตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวไปอาบเลย เออว่าแต่นี่ทำไมต้องอาบด้วยอ่ะแค่เปลี่ยนชุดไม่ได้เหรอเขาไม่ได้ถ่ายกินตัวผมทั้งหน่อยไม่ใช่โฆษณาโรออนนะจะได้ทำให้มันตัวหอมๆอ่ะโอ้ยก็ภาพลักษณ์ไงดาราไม่อาบน้ำใครเขาจะอยากจ้างงานแล้วไปเลยนะไปอาบน้ำอยู่นี่เลยเดี๋ยวฉันจะยืนรอตรงนี้ฉันจับเวลาสิบนาทีก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะ เออเออเออได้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  โอ้ย ดูสิเนี่ย โอ้ใครเป็นผู้จัดการใครเป็นดารากันแน่เนี่ย เขี้ยวยังกับแม่ลูกเลย โอ้ยยิ่งกว่าแม่ตอนที่บังคับให้ฉันไปโรงเรียนซะอีกอ่ะ อืม เหนื่อยจะอาบเสร็จเนี่ย ผมไม่ต้องสระหรอกอืม ถ่ายโฆษณายาสีฟันไม่ได้ถ่ายโฆษณายาสระผมไม่ต้องสระหรอกผมอ่ะ โอ้ย ขี้หมาน้ำก็ร่วงอีกอืมช่างมันเลย โอ้ยแค่นี้แหละ เออสดชื่น ไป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  เปลี่ยนชุดก่อนเอาชุดอะไรดีนะ เอาชุดอะไรดี ชุดนี้เอ้ยชุดนี้ก็เท่ดีเนี่ยแต่ว่าอยากได้สีอื่น สีน้ำตาลก็มันไอ้นี่กับสีผมฉันไปมันตัดกันอ่ะเอานี่ก็ได้ มามามาแต่งตัวเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้ว โอ้โหแล้วใส่ชุดอะไรมาเนี่ยไปเปลี่ยนเลยทำไมอ่ะ นี่ไปเปลี่ยนสีชุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เสื้อสีส้มเนี่ยมันเป็นเสื้อของคู่แข่งลูกค้าเขาถ้าใส่ไปเขาเห็นเนี่ยนะเขาตบแน่เลย อ่ะงั้นเหรอ ไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยไปไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเลือกให้เลยนะ เอาไปเลือกเลยไปเลือกเลยแล้วแต่เลยอยากได้สีอะไรไปเลือกเอาเลย ไม่ไปชดประชันเออมานี่เดี๋ยวฉันเลือกให้มานี่ตามมา เว้ยดูสิเนี่ยฉันนั่งวินมอไซค์เนี่ยหัวผมเผ้านี่ไอ้นี่ไปหมดแล้วเนี่ยเพื่อแกนะเนี่ยไปไปเลือกชุดเลยไปเดี๋ยวเลือกให้ ไปสิไปเปิดตู้สิเออเออเออโอเคโอเค อืม โอ้แล้วแต่ละชุดอะไรเนี่ยฉันเนี่ยซื้อชุดดี เอออันนี้ก็ได้นะเนี่ยเออนี่แหละนี่แหละ เออ ชุดนี้เลยสีนี้เลยปะ ไปเร็วไปไหนล่ะก็ไปสิเนี่ยฉันเตรียมของไว้ให้แล้วเนี่ยไปขึ้นรถตามมาเดี๋ยวฉันขับให้โอ้โหไม่เอาอ่ะขับทีนะ นึกว่าขึ้นภูเขา โอ้ยอย่าเรื่องมากได้ไหมล่ะที่ฉันไม่ขับให้เนี่ยมันจะถึงเมื่อไหร่ เอาแล้วว่าแต่นี่ถ่ายที่ไหนอ่ะไอ้เป็นดาราอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เดี๋ยวฉันไปส่งเองเออขับเบาๆขับเบาๆ โอ้ยอย่าเรื่องเยอะได้ไหมล่ะนี่ถ้าขับช้าๆเนี่ยชาตินี้ก็ไม่ถึงหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง ระวังอะไรแล้วฉันชำนาญนี่ขับรถมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว โอ้ย แล้วนี่สรุปเขาให้ไปที่ไหนเนี่ยมันยังไม่บอกกันเลย เขาให้ไปถ่ายงานที่ ปราสาทอะแต่ว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ยนะไปลองแบบ เออดูว่ามันจะเข้ากับเราไหมอะไรประมาณเนี้ยเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบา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 โอ้โหเดี๋ยวก็ได้ตายก่อนถ่ายงานพอดีอ่ะไม่ตายหรอกแม่แค่ขับรถอย่ามาเวอร์วังอลังการเลย มาแค่นี้ยังมันบ่นเออที่ไปเที่ยวแล้วไม่เคยจะบ่น มันเกี่ยวอะไรกันเล่าที่นี่เหรอเออว้าโฆษณายาสีฟันญี่ปุ่นเหรอทำไมเขาให้ถ่ายที่นี่อ่ะแต่รู้ไหมเรา เออช่างเถอะแต่นี่ลูกค้ายังไม่มานี่นะ ก็เขานัดบ่ายโมงนี่มันเพิ่งสิบเอ็ดโมงเนี่ย ก็เราก็มาดูสถานที่ก่อนไง ไม่รู้เรื่องอีกแล้วลงมา โอ้โหใจเย็นๆครับใจเย็นๆดุเป็นลูกเลย เฮ้ย ก็ทำตัวให้มันน่าบ่นนี่นะ โอ้ยมานี่ ไหนดูสิ บรรยากาศโอ้ถ้าเข้ากับเสื้อนี่ก็เข้าได้อยู่นะเนี่ย มานี่สิเนี่ยเดี๋ยวจะลองถ่ายรูปให้ลูกค้าดูว่าเอออยากจะได้มุมไหนอะไรประมาณเนี้ยอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเอามือถือถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะอ่ะ หนึ่งสองสามโอ้ยไม่โพสท่าอะไรเลยเลยเหรอ จะโพสทำไมยังไม่ได้ถ่ายจริงสักหน่อย ก็ให้ลูกค้าเขาเห็นภาพไง เออแต่ก็ช่างเหอะปะส่งแค่นี้แหละเดี๋ยวรอลูกค้าตอบอ่ะลูกค้าอ่านแล้วเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกค้าโทรมาแป๊บนึงนะแป๊บนึงฉันคุยโทรศัพท์ให้ อ่ะ ฮัลโหลค่ะคุณลูกค้า อืมที่กับลูกค้าในเสียงหวานที่กับฉันเนี่ยตะคอกตะคอกจังเลย อย่าเสียงดัง เอาว่าไงนะคะ เอ่อ นี่ผู้จัดการ ข้าวโอ๊ตใช่ไหมครับเนี่ยที่ผมจะให้ถ่ายโฆษณายาสีฟันน่ะอ่าใช่สิคะเนี่ยฉันรับสายเองนะคะเนี่ย เออคือผมรู้สึกว่า ถ้าไปถ่ายที่นั่นนะมันจะดูแบบ มันจะดูเป็นญี่ปุ่นเกินอ่ะแต่ก็นายาสีฟันของผมมันจะเน้นไปที่ประเทศจีนซะมากกว่า เออถ้าผมอยากจะขอเปลี่ยนสถานที่เนี่ยคุณสะดวกไหมครับเนี่ย เปลี่ยนสถานที่เหรอคะเออ เออจะให้เปลี่ยนไปที่ไหนดีล่ะคะ เปลี่ยนไปถ่ายที่ศาลเจ้าได้ไหมครับเนี่ย ได้ค่ะ ได้ เอางั้นเดี๋ยวผมจะยังไม่ออกไปดีกว่านะคะผมจะให้คุณลองดูไปว่าเออที่ไหนมันจะเหมาะกับคุณดีอะในการถ่ายโฆษณาเพราะว่าดูจากชุดแล้วเนี่ยนะก็ได้อยู่นะครับเนี่ย ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันไปนะคะโอเคค่ะขอขอวางสายแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ย ได้ครับได้ครับ ว้ายโอ้ยเฮ้ยเป็นอะไรผีเข้าหรือไงผีไม่เข้าหรอกแต่แกขึ้นไปที่รถเดี๋ยวนี้เลย ไปไปไหนอีก โอ้ยลูกค้านี่ก็อะไรไม่รู้เลยตอนแรกให้มาปราสาท ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นยังจะให้มาอีกโฆษณาของตัวเองก็เป็นประเทศจีนสรุปให้ไปถ่ายที่ศาลเจ้าเนี่ยโว้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกค้าเขาก็ต้องอยากได้สิ่งที่เหมาะกับเขาสิ แล้วไงอ่ะก็บอกมาตั้งแต่แรกดิว่าอยากได้แนวไหนจะมานัดมั่วๆอย่างนี้ได้ยังไงมันเสียเวลาฉันเนี่ย โอ้ยแต่เดี๋ยวลูกค้าก็ให้ทิปเองลูกค้าคนนี้ฉันเคยทำงานมาก่อนที่เธอจะมาเป็นผู้จัดการฉันอีกนะเขาใจดี อุ้ยใจดีแล้วไงเรื่องมากอย่างนี้นี่ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละถ้าจะยอมให้เขาสุดท้ายนะถ้าให้เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งฉันจะไม่รับงานให้แล้วเนี่ยไม่รับได้ไงนี่เงินฉันนะ อุ้ยถ้าอยากรับมากไปทำเองเลยเฮ้ยฉันขี้เกียจจะทำด้วยแล้ว โอ้ย ใจเย็นๆสิ ใจเย็นได้ไงนี่อุตส่าห์แบบตั้งใจจะทำงานทำการให้ ยังจะมาเรื่องมากอีก เขาก็บอกแล้วไงเขาก็ต้องอยากได้สิ่งที่เหมาะกับเขา เออเออเออเว้ยเดี๋ยวกลับรถก่อนจะได้ไปไวๆถ้าวนไปอีกรอบนี้ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่เลย กลับทางนี้เลยเหรอเอาก็ไม่กลับตรงนี้จะไปกลับตรงไหนเล่า อืม เรื่องเลย โอ้โหขับเบาๆพูดอยู่เห็นไหมเนี่ยรถก็มีไม่ได้มีเราคันเดียวนะเนี่ยคนคนเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหขับรถยังไงเนี่ยถ้าไปชนคนอื่นตายขึ้นมาทำไงเนี่ย โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกฉันนี่บอกแล้วไงฉันประสบการณ์ขับรถนี่มืออาชีพเลยนะ เออ โอ้ย ถึงสักที โอ้ย มันจีนตรงไหนเนี่ย แต่ก็มันก็คล้ายๆอยู่นั่นแหละ มันก็สไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันนี่มันก็มีดอก Sakura อะไรอย่างเงี้ย เออแต่ก็ไปหาถ่ายรูปให้ลูกค้าดูมานี่ ยืนมุมนี้ดีกว่านี่ มุมนี้เลย เออ มุมนี้นะอืม อืมแป๊บหนึ่ง ถ่ายรูปอ่ะลูกค้าโทรมาแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ยังไม่ทันถ่ายเลยโทรมาอีกแล้ว เฮ้ยได้ให้เปลี่ยนเนี่ยจะด่าให้ ฮัลโหลค่ะคุณลูกค้าว่าไงคะ เออคือว่า ผมต้องขอโทษด้วยนะคะคือว่าผมอยากจะขอเลื่อนเลื่อนไปถ่ายเป็นอาทิตย์หน้านะคะพอดีว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมันชนกับวันเกิดเพื่อนของผมผมจะต้องไปช่วยเขาจัดงานอะไรอย่างเงี้ยครับ วันเกิดเหรอคะ เออคือแต่ตอนนี้ฉันถึงที่ศาลเจ้าแล้วนะคะคือจะไม่ถ่ายแล้วเหรอคะวันนี้ อ๋อคือผมขอเลื่อนไปถ่ายเป็นอาทิตย์หน้าดีกว่าค่ะเพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่ว่างด้วยอ่ะมีคุยงานกับ ลูกค้าแล้วก็มี จัดงานวันเกิดให้เพื่อนงานอะไรเนี่ยนะครับ อ๋อ งั้นเหรอคะ เอองั้นไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะแล้วแต่เอาตามที่สะดวกเลยค่ะครับขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษจริงๆนะครับเนี่ยที่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาไม่เป็นไรค่ะ อารมณ์เสียเว้ยกลับเลยกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไม่ถ่ายแล้วเหรอลูกค้าเลื่อนไปถ่ายอาทิตย์หน้าไม่รู้ยังไงเห็นงานวันเกิดสำคัญกว่างานตัวเองเลยก็ไม่รู้โว้ยอารมณ์เสียอุตส่าห์ย้ายมาสองที่นี่โอ้ยแล้วฉันนั่งวินมอไซค์มาตั้งแต่เช้าเนี่ย โอ้โหสภาพหนังหัวนี่ดูไม่ได้เลยแล้วยังมีหน้ามาเลื่อนงานฉันอีกไปกลับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยบ้านไม่เลยหรอกโอ้ย อารมณ์เสียโว้ย อือหือ โอ้ยฉันมีผู้จัดการที่ ค่อนข้างที่จะโมโหง่ายฉันควรทำไงเนี่ย โอ้ยก็ทำใจสิก็ฉันจริงจังกับงานนี่แล้วลูกค้าเนี่ยนะยังไม่เคยจะจริงจังกับงานตัวเองเลย นี่หัวร้อนไปหมดแล้วเว้ยเดี๋ยวฉันกลับบ้านแล้วนะเออเออได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวลืมกระเป๋าหรือเปล่าไว้ในรถฉันอะว้ยช่างมันไว้นี่แหละเดี๋ยววันอื่นฉันต้องมาถ่ายอยู่ดีฉันกลับแล้วนะ อืมไปไปไปส่งไหมไม่ต้อง ฉันนั่งวินมอไซค์กลับเอง ไปนั่งวินเหมือนเดิมนั่นแหละ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วแต่ภาพก็ดูไม่ได้อยู่แล้วนี่ โอ้ยอารมณ์เสียจริงเลย อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว